ทุกอย่างก็เหมือนปกติ แต่เมื่อปิดสวิตช์กุญแจแล้วก็ยังสว่างจ้าแบบนี้เลย ให้ดูดวงหลอดสีขาวนี้นะครับ ติดก่อนหลอดสีแดง ปกติหลอดสีแดงนี่จะติดก่อนนะครับ แล้วก็สีเหลืองจะติด แล้วก็สีขาวติดนะครับ ดูนะครับ นะครับ สีขาวติดก่อนแล้วสีแดงติด 5.5 นี่กระเด็นมาสูงเลยนะครับ 0.8 5.5 โวลต์เลยนะครับเปิดนะครับ สีแดง สีเหลืองนะครับ แล้วก็สีขาวนะครับ ไม่มีรีดีแล้ว โอเคนะครับ ใช้งานได้ปกติ สวัสดีครับ เจอกันนะครับกับผมช่างพงษ์ สำหรับวันนี้เรามาซ่อมเรือนไมล์ Isuzu D-Max ของคุณพี่สมเกียรติ คุณพี่สมเกียรติส่งมาจากจังหวัดน่านนะครับด้วยอาการปิดสวิตช์กุญแจแล้วไฟติดค้างทั้งเรือนเลยสว่างจ้าเลยนะครับ เหมือนกับว่าเปิดสวิตช์กุญแจครั้งแรกเลยประมาณนั้นเลยนะครับ คุณพี่แจ้งมาแบบนี้โอเคแล้วเราไปดูกันพร้อมๆกันนะครับ คุณพี่สมเกียรติและท่านผู้ชมว่าการจะ มีไฟวิ่งประมาณไหนยังไงนะครับ ไปดูกัน คุณพี่สมเกียรติผมได้ต่อขาจ่ายไฟเข้าไปแล้วนะครับ ผมใช้ supply ตัวนี้ เปิดสวิตช์ คือทุกอย่างใช้งานเหมือนกับปกติเลยนะครับ พี่บอกมาอย่างนี้ปิดเปิดใหม่ครั้งหนึ่ง เข็มก็กวาดนะครับ ทุกอย่างก็เหมือนปกติ แต่เมื่อปิดสวิตช์กุญแจแล้วก็ยังสว่างจ้าแบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับ มีไหมครับทิป A ทิป B ได้นะครับ เลขสะสมกิโลเมตรก็อยู่ที่ 37,116 กิโลเมตร 66 กิโลเมตร ก็เหมือนกับว่าไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ รถใช้น้อยมาก ลองเข้าโหมด test ดูกัน นี่ครับ มันปกติทุกอย่างเลยนะครับ อันนี้ก็รอบอะไรก็ตรงทุกอย่าง ตัวเลขก็ไม่ขาด แต่เมื่อปิดสวิตช์กุญแจแล้วก็ยังมีไฟสว่างจ้าอยู่นะครับ คุณพี่แจ้งมาประมาณนี้เลย โอเค เดี๋ยวเราไป ถอดมาวัดไฟกันครับไปทำกัน คุณพี่สมเกียรติผมได้ถอดเมนบอร์ดออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาวัดไฟกัน เปิดสวิตช์ นี่ครับเห็นไหมครับพอเปิดสวิตช์ไฟดวงนี้จะสว่างจ้าก่อนเลย สังเกตนะครับเนี่ยผมยังไม่วัดไฟนะครับ ผมปิดสวิตช์ก่อนเลย ให้ดูดวงหลอดสีขาวนี้นะครับ ติดก่อนหลอดสีแดง ปกติหลอดสีแดงนี่จะติดก่อนนะครับ แล้วก็สีเหลืองจะติด แล้วก็สีขาวติดนะครับ ดูนะครับ นะครับ สีขาวติดก่อนแล้วสีแดงติดสีเหลืองติด และสีขาวถึงจะสว่างจ้าขึ้นมา ดูใหม่นะครับ นี่เห็นไหมครับ สีขาวติดก่อนแล้วก็กระพริบนี่ เจ้าประจำของเขาเลยนะครับ สเต็ปนี้ผมเจอบ่อยอยู่นะครับ ลองวัดไฟกันดูก่อน ว่าไฟเกตมาครบไหมนะครับแต่เข็มกวาดนะครับทุกอย่างเหมือนว่าใช้งานได้ปกติ ผมจะใช้กาวร่วมนะครับ วัดจากขาเข้าก่อนแล้วกัน12ครับ วัดขานี้นะครับ0 4โวลต์นะครับ ตกไป1โวลต์แล้วนะครับ0โวลต์ตกไป1โวลต์นะครับปกติต้อง5 0.8 4โวลต์เหมือนเดิมนะครับ0โวลต์4โวลต์อันนี้มี2ฝั่งนะครับ4 2ฝั่งแต่นี่มี4ฝั่งเดียว 5.5 นี่กระเด็นมาสูงเลยนะครับ 0.8 5.5 โวลต์เลยนะครับ 0.6 0.6 0.7 4โวลต์ 3.9 นะครับเป็น4โวลต์ 0.7 3.9 นะครับก็4เหมือนกันอันนี้5โวลต์กว่าเลยนะครับกี่ใช่ไหม 5.5 อันนี้ 3.9 อันนี้4โวลต์2ขาอันนี้4โวลต์1ขา แต่แปลกที่เขายังใช้งานได้ครับผมก็จริงๆมันไม่น่าจะได้แล้วนะครับ เข้าโหมด test ก็ยังได้นะครับแต่ไฟตกไปเยอะ ให้เพื่อนๆสังเกตนะครับจะซ่อมแล้วหายหรือไม่หายเพราะผมเปิดสวิตช์ไฟดวงสีขาวตรงนี้นะครับสว่างส่งแสงสว่างเนี่ยจะติดก่อนจริงๆเขาต้องติดหลังนะครับเปิดเห็นไหมครับ ติดขึ้นมาก่อนดีๆแล้วก็ สีแดงติดและสีขาวถึงจะสว่างจริงๆเขาจะเป็น step สีขาวเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปไล่ระบบไฟต่อกันครับ คุณพี่สมเกียรติผมได้จัดเรียงระบบไฟใหม่แล้วมาดูกันนะครับ เปิดสวิตช์ใช้ supply ตัวนี้นะครับ ไฟสีแดงมาไฟสีเหลืองมาไฟสีขาวถึงจะมานะครับเป็น step นะปิดใหม่ดูกันอีกทีหนึ่ง เปิดนะครับสีแดงสีเหลืองนะครับแล้วก็สีขาวนะครับไม่มีรีดีแล้วนะครับเมื่อกี้รีดีอยู่ ปัญหาที่ติดค้างอยู่ตลอดก็คือไฟรีดีนั่นนะครับ โอเค ผมจะวัดไฟดูกันนะครับ ไฟขาเข้าเลย12นะครับ ตรงนี้ 1.2 นะครับ นี่5โวลต์นะครับเป๊ะ 1.2 5โวลต์เป๊ะนะครับ 1.2 ก็5โวลต์นะครับ ไฟมันจะเป๊ะเลยนะครับ 1.2 แล้วก็5โวลต์นะครับ 1.2 และก็5โวลต์นะครับ นี่ จิ้มผิดนะครับ โอเคนะครับ5โวลต์ โอเค5โวลต์ 1.2 นะครับ เขาต้องมาประมาณนี้เลยนะครับไฟจะขาดไม่ได้ 1.2 ก็5โวลต์ 1.2 นะครับ แล้วก็5โวลต์ปกตินะครับใช้งานได้แล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปประกอบทั้งหมดกันแล้วมาดูกันว่า จะกลับมา ปกติไหมมีอย่างอื่นปกติไหมนะครับตัวเลขขาดไหมของคุณพี่สมเกียรติ ไปทำกันครับ ผมได้ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมาดูกันว่านี้จะปกติไหมเปิดสวิตช์ครั้งแรกของผมเข็มไม่กวาดนะครับ เป็นเรื่องปกติ ปิดนะครับ เปิดใหม่ครั้งหนึ่งครั้งนี้ต้องกวาดนะครับนี่ เห็นไหมครับเข็มกวาดนะครับมาดูกัน เหมือนเดิมไหมทิป A นะครับ ทิป B ได้นะครับเลขสะสมกิโลเมตรก็อยู่ที่ 37,166 กิโลเมตรรถขับน้อยมากเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าผม ตั้งเข็มตรงไหมนะครับ โอเค นะครับดูนะครับอันนี้จะเป็นตัวเลข ปกตินะครับวิ่งไม่ขาด น้ำมันครึ่งหนึ่งความร้อนครึ่งหนึ่ง105นะครับประมาณนะครับ105 3,000 รอบครับ ปกติใช้งานได้แล้วนะครับของคุณพี่ สมเกียรตินี้มีวารันตีให้นะครับปรับแสงดูก่อน นี่ครับปรับแสงได้นะครับของคุณพี่โอเคนะครับใช้งานได้ปกติมีรับประกันหลังการซ่อมให้นะครับคุณพี่สมเกียรติเพื่อนๆนะครับที่ดูคลิปของผมดูแล้วว่าเกิดประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างพง ในทำคลิปครั้งต่อๆไปและคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณ คุณพี่สมเกียรติที่ส่งเรือนไมล์มาให้เราดูแลกันนะครับคุณพี่ส่งมาจากจังหวัดน่าน ขอบคุณมากๆครับคุณพี่ที่ไว้ใจให้เราดูแล และเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่จะติดต่อสอบถามงานซ่อมหรือสอบถามอาการเสียเบื้องต้นก็ ช่องทางการติดต่อก็มีชื่อที่อยู่เบอร์โทรของผมอยู่ในคลิปเลยสามารถ สอบถามกันได้นะครับยินดีให้คำปรึกษานะครับ อย่าถามว่าตัวไหนเสียผมก็บอกไม่ได้ถ้าบอกได้ผมจะไม่ต้องใช้มิเตอร์เลย ยินดีแค่สอบถามอาการเสียประมาณนี้แก้ไขประมาณนี้อะไรประมาณนั้นได้ครับยินดีนะครับ และคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ